กราบสวัสดีทุกท่านด้วยครับวันนี้อยู่มาเกม Counter Strike Global Offensive กันด้วยนะครับวันนี้เราก็จะมาเล่นโหมด Casual กันนะครับ แล้วเดี๋ยวไปดูกันเลย
Baby, when we're touching in the dark, can you feel it? I can hear the pounding of my heart.
Casual กันนะครับ มาแล้วเดี๋ยวผมมาหาเซิร์ฟได้แล้วฮะ ผมจะเล่น snipe ก่อนนะเริ่มแรกอุ๊ยไอ้เหี้ยแหลก แหลกสัตว์ หา เดี๋ยวผมรู้สึกเหมือนผมพลาดว่ะ หนึ่งตั้งตัว แป๊บนึงนะ ระเบิดอยู่ใครไม่อยู่ผม มีไหม ไม่มี มีไหม ไม่มีไหมเดี๋ยวผมไปคุมก่อน โอเคผ่าน เตรียมตัว ไป โอ้โห ไอ้ไข่ CSGOIG เหมือนมันจะเป็น นักแข่งนะมันจะไปลุย ลีกมาแล้ว เดี๋ยวโอ้ย เพราะว่าฝีมือนะอย่างเงี้ย ลีกแน่นอน ลีกโดนค่ะ ลายปืนนี้สวยนะ ยา ต่อไป อ่ะ อะไร ตอนนี้เราต้องชนะโอ้ยฮะใครมาเล่นอะไรวะเนี่ยอ๋อ แล้วโอ้ยไอ้จ้า โอ้ my god ลบก่อน ระเบิดอยู่นู่น เดี๋ยวเราไปไงดี เห็นช็อตไป ลบก่อน สู้ไม่ไหวอะ เยอะ มาไปวางจุด A ก็ได้ ดีเหมือนไม่น่ารอดละ โอ้ เรา <coughs> เจ็บคอ โอเค หานี่มันเนี่ยเพื่อนเตรียมโอ้ยหาเพื่อนตาย หาเอ้ย เนี่ยระเบิดอยู่เนี่ยเก็บยังเก็บแล้วระวังระวังวางหลัง วางหลังวางหลัง ระวังระวังนั่นแหละยิงไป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 เลยไปเลยไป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 โอ้ยิงยิงยิงเปียงเปียง ได้ไหมได้ไหมได้ไหม วางเลยวางระเบิด วางระเบิด อย่าเพิ่งวางอย่าเพิ่งวางเจอกันโอ้ เสียดาย ไม่เป็นไร ไป อ๋อ ดูเหมือนว่าเราน่าจะแพ้นะแพ้แน่เลยเกมนี้ ผมเล่น ผมเล่นเกมเดียว อ๋อ ยังไงดี ยังไงดียังไงดีโอ้ยอย่าว่าโอ้โห เราผมว่าเลิกที่ก่อน ทำแบบนี้ เดี๋ยวผมนึกได้ออก ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่น ตื่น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  ตื่นตื่น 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 ตื่นตื่นตื่น ตื่นตื่นตื่น ตื่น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 เหมือนตอนกูปัญญาอ่อนมากเลย ตื่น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  เอา ไปเลย สว่างไม่สว่างแล้ว ยิง นี่มีไหม อ่า
Hey, hey, hey.
เหมือนทีมเราเหลือรอด2คนนะ แล้วคนไทยพวกเกรียนของคนไทยทั้งหลายก็บ่นไปฮะ ตายแม่งบ่นนะ โอ้ yes yes โอ้ ชนะแล้วเว้ย อ๋ออย่าตัวผิดตัวผิด เอ้ยออกปืนมาผิดอีก ไม่ไป แม่งทำP90เนี่ยฮะ มันก็เหมือนไปสันน่ะ มีตัวไหมมีตัวไหม มันเก็บระเบิดเอา โอ้ เอาที่มึงสบายใจอะ เฮ้ย เกตไลท์ตัวจริงปะเนี่ย เออ เดี๋ยว เกตไลท์ เดี๋ยว ออนอตถามแม่ง เดี๋ยวออนอต จริงหรือไม่ โอ้ยยังหมดติดมือทุยทุย ผมว่าจริงว่ะ บาย งั้นผมจะมาเล่น ก่อน ไม่รู้โดนเปล่า อยู่นะ เดี๋ยว เราต้องได้แบบรัดกุมอะ อันนี้เราจะพยายามที่จะไม่แพ้ บอกว่าพยายามจะเล่นแบบไม่แพ้แต่ก็ไม่ รู้ทำได้เปล่า โอ้ย อ้ายเจ็บแม่ โอ้เหมือนกูจะแพ้ หนักใจ โอซาร่า เจนซี โอ้โหแพ้เอง นี่ก็ไม่น่ารอด ไว้ ไป ไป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  เนี่ยกระโดดท่าเท่ แล้วก็เปิดไป โอ้ยฮะ แต่ก็เอานี่ก็ โอ้ยเห็นหัวแล้วว้า My God กูว่า เฮดช็อต มึงจะครีมไงเปล่ามึงจะครีมเปล่าอย่างเงี้ยมึงเป็นสครีมไป โอ้ เหลือหานี้เหลือสี่ รอดแล้วกู ยิงยิงยิงนั่นแหละ โอ้ my god โอ้ยยิงโดนได้ไงวะ เอาหลังหลังหลัง ไอ้เหี้ยนี่ดีใจดีใจเอาไปมึง แมตตาซิน เราจะไปเหยียบอีกเราจะแพ้ไม่ได้ พร้อมหรือยัง ซาร่า พี่น้องทุกคน เบิร์ด มาเล่นแบบนี้เหรอวะ แตก โอ้ อะไรวะ เดี๋ยวกูกดผิด แต่สินกูก็ยังตาย แม่งกูกากจังวะ ดูการหนึ่งตายช่วยหนึ่ง ตายเจ็บไอ้เหี้ยแป๊วไอ้ตายแล้ว โอ้ my god เอ๊ะปืนสวยดิลายอนิเมะป่ะ เนี่ยไปเลยไปเลยไปเลยเพื่อนเพื่อน เพื่อนไปเลยเพื่อน เดี๋ยวเพิ่งเล่นยิง กี่รอบนะ เหมือนน่าจะแพ้มั้งอะ แพ้แน่กู อ่า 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 เตรียมตัว ยิง โดนด้วย ผมบอกให้ผมขอขี้โม้นะ ผมเนี่ย เทพกว่านี้ยังมีแม่งยิงไม่โดนสักตัวเลยเห็นป่ะเดี๋ยวกูเก่ง จริงโอ้โหกูเก่งเว้ยเข้าใจเปล่ายิงไม่โดนสักคน จบได้สวยแต่แม่งก็แพ้ ไอ้ไม่ยังไม่แมตช์ตัดสินใช่ มันต้องให้ปืนนั้น ให้พวกนั้นชนะ ไประเบิดไม่อยู่กู เราไปเล่นกับนะครับฝั่งโน้นดีกว่า โอ้ปลาแม่นหน่อย เอานะปลาไป ไม่รู้โดนอะไรไหม โอ้ยโอ้โห โอ้ยพลาด เอาติดอีกแล้วโอ้ยตาย ปลาไม่ไปบ๊ายบาย ไม่ตาย ยังไม่ตายมันโนว่ายังไม่ตาย โนว่ายังไม่ตาย แล้วไม่ก็ มองเข้ามาสิ ไม่เคยทำได้ มันมาผมสัมผัสได้ เฮ้ยกูฆ่าเก็ตไลท์กูฆ่าเก็ตไลท์กูฆ่าเก็ตไลท์ ฆ่าเก็ตไลท์โว้ยโอ้ยกูฆ่าเก็ตไลท์ ว้า โอ้ก็จบแล้วนะ สำหรับคนที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์สำหรับคนที่ไลค์ก็อย่าลืมกดแชร์ครับแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับวันนี้สวัสดีครับสามารถรับชมคลิปใหม่ของผมมัน ได้ทางเพจนะครับ แล้วเจอกันนะจุบุจุบุ